สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แม่อาร์มจะพาทุกคนอันดาอลินไปเที่ยวน้ำตกเขาชะเมาอุทยานแห่งชาติของจังหวัดระยองค่ะพิชิตน้ำตก7ชั้นเส้นทางอาจจะไม่ยากไปสำหรับผู้ใหญ่แต่ยากมากสำหรับเด็กน้อย4ขวบอย่างน้องอลินกว่าจะไปถึงน้ำตก6สายเส้นทางจะเป็นยังไงเรามาผจญภัยไปพร้อมกันนะคะ
ป้า ให้แม่ลงไปรอข้างล่างไหม เหนื่อย
อันตาอาลี Channel
อันดาอลินชแนล
บ้านเรามาถึงน้ำตกเขาชะเมาประมาณ9โมงเช้านะคะปากทางเข้าก็จะมีของกินขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะให้เราซื้อเข้ามากินด้านในตาค่าบริการของอุทยานก็ตามนี้เลยค่ะผู้ใหญ่40บาทเด็ก20บาทและที่นี่ก็ยังมีบ้านพักนักท่องเที่ยวแล้วก็ลานกางเต็นท์ด้วยค่ะวันนี้อุทยานให้เราเข้าฟรีค่ะเพราะว่าตรงกับวันแม่แห่งชาติตอนแรกคิดว่ามาเช้าแล้วนะคะแต่ก็ยังเช้าไม่พอค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราหาทางขึ้นไปบนน้ำตกกันค่ะ เราได้ไอติมมาแล้วนะคะเติมพลังก่อนนะคะวันนี้เราจะขึ้นทั้งหมด7ชั้นนะคะ
เป็นมะพร้าวครับ
อ๋อมันเป็นกะทิใช่ไหมคะ
อะไรครับ
อร่อยครับ <laughs> นี่ค่ะเราเข้ามาทางเข้าแล้วนะคะบรรยากาศดีเนาะ โหต้นไม้ใหญ่มากกระดานนู้นน่ะ เดินอย่ารีบนะเขาบอกเดี๋ยวลื่น เดินช้าๆธรรมชาติดีมากเลยค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะชอบไหมคะลินเดี๋ยวเราจะลุยของจริงแล้วนะ
น้ำตกชั้นแรกที่เราจะเจอก็คือน้ำตกวังหนึ่งค่ะเดินไปอีก340เมตรส่วนน้ำตกชั้นสุดท้ายที่เราจะไปเนี่ยก็คือน้ำตก6สายค่ะจะเดินอีก 1.6 กิโลเมตร
ขึ้นมาเราก็ต้องมาไหว้ศาลก่อนนะคะศาลเจ้าพ่อทองค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคนดู ขึ้นไปถึงนู่น
จะบอกว่ายังไม่ทันเริ่มต้นเลยค่ะทุกคนยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยก็หอบแล้วนะคะ
ตอนนี้เราเริ่มเดินจากชั้นหนึ่งประมาณ 10:30 นะคะเดี๋ยวเรา กะดูเวลากันว่าเราไปถึงชั้นบนสุดตอนกี่โมงนะคะ ยังไม่ถึงวันมัจฉานะคะ เริ่มท้อแล้ว
อ๋อวังมัจฉาคือวังที่สองเหรอ
ใช่ ห้ามสูบบุหรี่ตลอดเส้นทางนะคะ
โอเค วังสองเหรอ
ทางขึ้นไปวังมัจฉานะคะ ชันมากเลยอะ
เพราะว่ามีเจ็ดชั้นเรามาสองก็
อุ้ยเกือบหงาย ตอนนี้เรามานั่งพักระหว่างทางนะคะ นี่ยังไม่ถึงวังมัจฉานะคะทุกคน
จริงดิ
พร้อมยังคะ
นิดๆเองแค่4 ชั่วโมง แค่4 ชั่วโมง
นี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนั่งแล้วอะ <laughs> ไปกันต่อค่ะทุกคน ลุย
ไปกันต่อ
ก็เดินเพลินๆค่ะทุกคน มันมีความลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าข้างหน้าเราจะเจออะไร เราจะได้เห็นทางแบบไหน ข้างหน้าจะวิบากขนาดไหน สนุกดีค่ะ
นี่ค่ะทุกคน วันหยุดคนเยอะมาก
ถ่ายบรรยากาศคนจริงๆให้ดู
สองข้างทาง ตรงนู้นก็ไปนั่งยากอยู่นะ คนเยอะเลย ทางมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับชั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูหน้า <laughs> นี่แค่ชั้น3นะคะ เหงื่อยังขนาดนี้ นี่นะคะ ส่วนใหญ่คนจะแวะที่ชั้น2เนาะ
ชั้นสองชั้นสามพอแล้ว
ชั้น2ชั้น1อะไรอย่างเงี้ย
แต่งชุดมาเดือนนี้ไหวเหรอเนี่ย
แม่เลยต้องใส่ชุดแบบว่า เตรียมออกกำลังกายมานะคะ ดู ขึ้นไปอีกค่ะ ตอนนี้เราให้น้องอลินแวะเล่นน้ำ ตามหินก่อนนะคะ
ลำธารน้อยไปก่อน
เป็นการเติมพลังนะคะ
แล้วคนข้างล่างก็ลำธารแล้วแหละ
น้ำหนูนะ
ตัวอะไรกำลังม้วนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะอะไรอะ
ยังขยับอยู่
แมงมุมเหรอ
แมงมุมหมุนเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นอันนี้ขนเลย
คนมา
คุณมา
ที่รัก ไม่ถ่ายไปเราก็กลับ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปเลย เอาไป
ว้าวเลยดา
ขึ้นไปให้แม่ดูว่ามันสูง
เซาหลินเราไป
นึกถึงบันไดของกังฟูแพนด้าน่ะ
อย่างชันเลยอ่ะ
น้องก็สู้เหรอ
อันดาไปน้องก็ต้องไปดิ
จับเชือกขึ้นไป เอามือจับพื้นไว้
จุดตรงนี้น้องอลินบอกธรรมดามาก แต่ไม่ได้ใจสั่นไปหมดแล้วค่ะ
หัวใจเต้นแรงมาก
ด้วยความที่เราเป็นคนอายุเยอะแล้วอะนะคะ ร่างกายก็จะสู้เด็กๆไม่ไหว อันนี้ยอมรับเลยค่ะ
ทางอย่างโหดเลย ยังไม่ถึงชั้น3ชั้น4จริงๆเหรอเนี่ย ไปครับ
บอกแล้วขึ้นได้
พี่อันดาแม่ไม่เป็นห่วงอะไรมากนะคะ เพราะพี่เขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วค่ะ ทางแค่นี้สบายมากค่ะ
บอกสบายนะ
เรื่องเล็กสำหรับพี่เขาเลย
เหรอ
แดดไม่แรงเลย
ตรงนี้มีป้ายคำเตือนนะคะว่าอันตรายนะคะหน้าผาสูงชัน โอ้ แล้วก็ใกล้จะถึงจุดเช็คอินชั้นที่3แล้วสิอย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็มาถึง ชั้นนี้นะคะ ชั้นที่3นะคะทุกคน ตรงนี้เขาก็จะเป็นจุดเล่นน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้คือชั้นวังมรกตนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปวังไทรงามกันค่ะ อีก100เมตรนะคะ ชั้นนี้เขาเตือนไว้นะคะว่าห้ามกระโดดหน้าผานะคะ น้ำลึกประมาณ6เมตรค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องใช้วิทยายุทธกันหน่อยค่ะทุกคน หินค่อนข้างลื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งฝนตกหนักค่ะ เส้นทางธรรมชาติที่เราเดินมาก็ฮีลใจมากค่ะทุกคน สดชื่นมากค่ะระหว่างทาง
เราเดินมาถึงจุดชมวิวที่เป็นผากล้วยไม้ อ๋อ ผากล้วยไม้ต้องขึ้นไปอีก อันนี้คือวังไทรงาม จริงๆแต่ละที่มันเดินไม่ได้ไกลนะคะทุกคน แต่ทางขึ้นมันโหดมากเลย นี่ค่ะ ขึ้นไปอีก 40 เมตรค่ะ ผากล้วยไม้
เราถึงผากล้วยไม้แล้วนะคะ
นะคะ อุปกรณ์เสริมเรา
มาแล้วชิ้นแรก ที่ป้าอุตส่าห์แบกมา
พัดลม <laughs> โอ้
โทรศัพท์แบตหมดไหมชาร์จแบตไหม
แปด
เตรียมเติมพลังก่อนนะคะ ตอนนี้เรานั่งพักตรงทางขึ้นที่จะไป ช่องแคบนะคะ ช่องแคบจะขึ้นไปอีก200 เมตรนะคะทุกคน
ทำ ผ่านน้ำตกยังไงนะ
อามต้องลงไปใช่ไหม
ว่า ผากล้วยไม้อะมันมีน้ำตกตรงนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวผากล้วยไม้นะคะ ทางลงทางนี้นะคะ
เราเห็นน้ำตกไกลๆอยู่
จะมีน้ำตกอยู่ปลายทางตรงนั้น
มาเดี๋ยวส่งมาป้าไปถ่ายให้ก็ได้
เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อนะคะ ชวับชวับ
ก็ ทำอยู่แบบ ไปนะอันที่200 เมตร แต่ก็อยู่ดี อันนี้ชั้น 5
ยังไม่5ลูก ยังไม่ถึง4เลยลูกเอ้ย นี่ชั้น3อยู่เลย
อ้าวเหรอ
โอ้ดายายแมงมุมเต็มเลย
ระวังแมงมุมนะ
ช่องแคบ
แค่จริง
แคบจริง ก้าวผิดตกเหว แล้วคิดสภาพดิ แล้วให้แบกลูกขึ้นมา2คนบวกกับกระเป๋าด้วยอ่ะ คงจบที่ชั้น2แหละวันเนี้ย ดูทางขึ้นนะคะ ชันมาก
เอายังอ่ะไม่งั้นเราจะต้องรอนาน
ไป
ไป
ไปกันต่อค่ะ อย่างน้อยเราก็มีต้นไผ่เป็นทางกั้นให้เรา ไม่ตกไปข้างล่าง
ต้องออกมาลูก
เหงื่อออกคือเหนื่อยแต่ไม่ปวดขาเลยอ่ะ
พ่อแบบปีนป่าย
ลินสู้
เราชอบปีนป่ายมากเลยน้องบอกโอ้โห
โอ้โห
จับหินไว้
โอ้โห
คนยิ่งสวยใหญ่
ขาวมาก
ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
เขาปิดชั้น 7ใช่ไหม อ๋อหรือว่ามันมีชั้น 8เขาปิด
หลบพี่เขาหน่อย หลบทางหลบทาง ไป
แต่เช้าเลย
ไปกลับทางเดียวนะ
อ่ะ จบ
ว้าว ปึ๊บ บ้าบอ จ้า ขอถ่ายตรงนี้แป๊บนึงนะ
เก็บตังค์ไม่ได้เลย
โอ้ยอลิงขาสั่นนะ <laughs> โอ้ยปลาหายไปเลยอ่ะ ไป
ไป เหมือนที่เขาพูดเลย
ว่า
มันง่ายมันไม่ยาก ทำได้เลย
อันนี้ไปทางช่องแคบก็คือจุดนี้ ส่วนเราจะขึ้นไปข้างบนคือน้ำตก6สาย
อันนี้
ขึ้นไปอีก400เมตร ทักทายคนเดินผ่าน ตามทางเรื่อยๆนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ เมื่อกี้ถาม พี่เดินผ่านไป พี่เดินผ่านไปนะคะ ถามว่าอีกนิดเดียว พี่เขาบอกว่าอีกนิดเดียวนะคะ ถึง อีกนิดเดียวแบบอึดใจใหญ่ๆนะคะ ดูทางลง นี่เป็นเหวนะคะ ถ้าเราลื่นนี่เราจบเลย ได้แล้วค่ะ ทางช่องแคบก็แคบจริงๆนะคะ เดินสวนก็ลำบากมากนะคะ แค่นี้ ไป โอ้ยเด็กๆอยู่ไกลมากค่ะทุกคน โอเค มาแล้ว
เส้นทางของน้ำตกเขาชะเมาเป็นเส้นทางที่รู้สึกว่าเดินแล้วมันโอเคมากเลยนะคะ ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 7 เนี่ยเป็นการเดินเลียบไปกับทางน้ำตกนะคะ แล้วก็อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนมาก จะมีไอเย็นๆจากน้ำตกมากระทบตัวเราตลอดเวลาเลย แต่ละชั้นของน้ำตกก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยดูแลเราตลอดค่ะ ถ้าน้องอลิน4ขวบมาได้ทุกคนก็สามารถที่จะมาได้ค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติกันดูนะคะ
ทางนู้นเหรอ ไม่มีป้ายเนาะ
ก็ไปทางนี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอนี่ไงมีคนมาข้างบน
<laughs> เหรอ มันลงได้ไหมอ๋อมีคนลงมา ไป
โอเค
เราต้องหยุดตรงข้างบนสักทีหนึ่ง
ทางใต้จะชัน
มันเดินไม่ยากแต่ขึ้นเขาอย่างเดียว
มันโคตรยากเลย ที่จะถึง
ไม่ใช่ ทางน้ำแข็ง
น้ำข้างบนเอานะ
อันนี้ชั้นสี่
ข้างบนมีน้ำขายอ่ะ
ใช่
เหรอ เจ้าหน้าที่แบกไว้ให้เหรอ
ไม่มี
โหเหนื่อยมาก ชั้นแรกก็เท่อยู่หรอก ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ชั้นอะไรชั้นสี่ เลยแค่สามชั้น อีกแค่นะไม่ใช่สี่ นี่ก่อนดีกว่า
ถึงชั้น4หรือยังอะ เดี๋ยวเรารีบ เดินไปดูกันอีก อารินถึงกับร้องอู้หูนะคะ ฮะ อุปสรรคเลยเหรอ
ถ้ามีเชือกคือแบบอันตรายอยู่ค่ะ
ให้แม่ลงไปรอข้างล่างไหม
เราลองไปลอง
เออ แม่ลงไปรอข้างล่างก่อน จะให้ทุกคนดู ว่า ทางมันชันแค่ไหน
แม่
<laughs> โอ้ย
จับเชือกไว้นะ
รู้สึกอยากขึ้นไปลงมา
ไป
ป๊าป๊าที่มาเลยแจ้งนะ ได้ให้
โอ้ ความหวังปะวะดา เขาบอกว่าเดินไปนิดนึงก็ถึงชั้นสุดท้ายแล้ว <laughs> เธอเชื่อคนไหนดีผู้หญิงบอกชั้น4ผู้ชายบอกชั้น7
เสื้อแดงเมื่อกี้บอกคุ้มค่าเหนื่อยสวยอยู่ชั้นสุดท้ายเนี่ย
โอเค
ถึงแล้ว
ชั้น6อันนี้
โอ้ตรงนี้ก็สวยตอนนี้เขาแวะเล่นน้ำกันอ่ะ
เราก็เล่นขากลับกันคืนก็ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นข้างบนสุดก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราลงมาเล่นน้ำกันนะคะ
ชั้น2โอ้ยอันนี้มรกต
วังมัจฉา ชั้น2อ่ะ
อันนี้วางมรกตนะ
โห เป็นอีกแล้วครับ ลูกสาวเราฟิตสุดยอด
เราก็ตื่นนอน โอ้
โอเคค่ะต่อ
คุณเราก่อน
One two
เยอะกว่าขึ้น
วู้
น้องเป็นแผล
น้อง ไหน
ไหน
ก็ว่าทำไมเจ็บ
เจ็บไหม
ขอลุกออกนิดนึงไปล้างน้ำตกเร็ว
ขูดนี่เราทุกคนเรามาถึงชั้น7แล้วค่ะ
นี่ ว้าว
ข้างหน้าสวยจริง
น้ำเยอะก็ไม่เคยฝนตก
คุ้มมาก
อารินผู้พิชิต คนอื่นเขากลับไปก่อนเลยนะ
เด็กน้อยพิชิตชั้น7ค่ะวันนี้ นึกว่าจะร้องลงตั้งแต่ชั้น2ชั้น3แล้ว ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวลื่น
ครับลงต่อไม่ได้นะ ต่อนะ ต่อแล้วเนี่ยยาว
เล่นน้ำเลยไหม โอ้ย เดินยังสะดุดล้ม ดูคุณพี่ท่านนี้ สุดยอดเลยอ่ะ โห สุดยอดมาก <laughs>
อันนี้เป็นไปมานี่
เนื้อเวียดนามเป็นขนมจีนกลางแล้ว
ไอ้ยะ
สไลเดอร์ได้ไหมอ่ะ เอาให้สไลเดอร์ปะ
สไลเดอร์กัน
เอาไปเดี๋ยว
โอเค
ไปเลย น้ำแรง น้ำแรงมากครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามคุณตาลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย